บทบัญญัติที่ทำให้เราสร้างชะตาชีวิตใหม่ เราบอกตัวเราไปเลยค่ะว่า จากนี้เป็นต้นไปฉันจะเป็นคนบงการชีวิตของฉันเอง เมื่อเราตัดสินใจที่จะรับผิดชอบชีวิตเรา การบงการชีวิตเราก็คือการรับผิดชอบชีวิตเรา เมื่อเราตัดสินใจที่จะบงการชีวิตเรา พลังอำนาจที่เราเข้าใจผิดในหัวของเรา พลังอำนาจที่เรารู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่างที่ควบคุมชะตาชีวิตเรา เราจะรู้สึกสิ่งเหล่านั้นจะไม่มีผลกับเรา เราจะรู้สึกว่าจากนี้เป็นต้นไปเราจะคุมชะตาชีวิตของเราเอง หนูเชื่อไหมครูเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการที่ครูพูดเรื่องราวแบบนี้กับชีวิตครูและครูพูดซ้ำๆด้วยการที่ครูมองหน้าตัวเองในกระจกแล้วบอกตัวเองว่า ตอนนั้นครูอนุญาตตัวเองเป็นคนใหม่เลยนะคะ เป็นสิตา สิตา สิตาก็เลยกำเนิดขึ้นนะคะ ภายนอกเป็นสิตาในคือจิตใต้สำนึกคือพาซี่ เพื่อกำหนดพลังงานใหม่ให้กับชีวิตเรา หลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่ครูทำนะคะ คือการที่ครูมองตัวเองหน้ากระจก รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนใหม่ ให้พลังตัวเองค่ะ และคุณให้คำมั่นสัญญากับตัวคุณว่าคุณกำลังจะบงการชีวิตคุณ เมื่อคุณให้คำมั่นสัญญากับการที่คุณบอกว่าวันนี้ฉันขอจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันจะสร้างชีวิตของฉันเองและบงการชีวิตของฉันเอง ฉันจะสร้างชะตาขาขึ้นของคนเองของตัวเราเอง ผ่านการที่เรามองตัวเองหน้ากระจก มองไปที่ดวงตาของเรา พูดกับตัวเราในทุกๆวัน ให้ตัวเราได้นำพาตัวเรา ได้พบตัวเรา อย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน คุยกับตัวเองให้จบบางคนไม่เข้าใจคำว่าคุยกับตัวเอง คุยกับตัวเองไม่ใช่แค่เสียงที่มันเข้าหู แต่เสียงนั้นมันต้องเข้าไปในใจ มองตัวเองไม่ใช่แค่เห็นตาและสีตา แต่มองตัวเองให้เห็นตัวเองที่เป็นตัวข้างใน คุยกับตัวเองอย่างครู ครูข้างนอกร่างกายภายนอกของครูสีตาใช่ไหมโค้ชสีตาครูสีตาใช่ไหมแต่ภายในของครูจิตใต้สำนึกของครูที่ทำงานเขาชื่อว่าพัสซี่ ทุกครั้งที่ครูมองไปที่ตาครูไม่ได้มองเห็นแค่ตัวครูที่เป็นอยู่ ไม่ได้มองเห็นพัสสิตาเท่านั้นครูมองเห็นสิตาครูมองเห็นโค้ชสิตาครูมองเห็นครูสิตาครูมองเห็นพัสซี่จิตใต้สำนึกของครูกำลังมารับฟังคำสั่งด้านดีใหม่ที่เราจะออกโปรแกรมให้กับชีวิตเราไว้ครูยืนหน้ากระจกและให้พลังตัวเองในทุกๆวันเลยค่ะ